เจ้าหนี้เนี่ยรวมตัวกันแจ้งจับลูกหนี้ครับหลังลูกหนี้เนี่ยเอิดเงินไป1.4 ล้าน อ้างตอนไปกู้ว่าแม่คอหักตายบ้างลุงตายบ้างบ้านจะถูกยึดบ้างร้องไห้จะเป็นจะตายฟูมฟายชักดิ้นชักงอเจ้าหนี้เห็นแล้วก็สงสารครับใจอ่อนให้ยืมก็กลายเป็นเหยื่อแม้แต่แรงงานชาวลาวก็โดนนะวันนี้วันที่ 9 พฤศจิกายนครับที่สภ.บ้านค่ายจังหวัดระยองตำรวจเขาก็รับแจ้งความจากกลุ่มเจ้าหนี้ด้วยกัน 6 รายว่าถูกนางลี่เนี่ยนางสาวประพิชยาอายุ 37 ปีอาศัยอยู่ในอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองอยู่กับสามีเธอก็เปิดร้านขายของชำในหมู่บ้านเนี่ยแหละกู้ยืมเงินกลุ่มเจ้าหนี้ไปเนี่ย 1,412,240 บาทและลี่ก็หายตัวไปไม่สามารถติดต่อได้เจ้าหนี้ทั้ง 6 รายเนี่ยประกอบไปด้วยคุณพี่จิรศักดิ์โดนไป 902,240 บาทคุณพี่เกษินี 175,000 บาทคุณพัสราอันนี้เป็นคนลาวถูกยืมไปเนี่ย 135,000 บาทคุณพี่จำเนียนโดนไป 90,000 บาทคุณปราณีโดนไป 80,000 คุณวิยดาโดนไป 30,000 บาทรวมยอดทั้งหมดทวนให้อีกรอบหนึ่ง 1,412,240 บาท เอาเจ้าหนี้คนแรกก่อนโดนไปเยอะสุดคุณพี่จิรศักดิ์บอกว่าตนเนี่ยโดนไปทั้งหมดเนี่ย 900,000 บาทโดนกู้ไปหลายรอบครั้งสุดท้ายมาอ้างว่าบ้านแม่หนูเนี่ยกำลังจะถูกยึดอ้อนวอนกอดแข้งกอดขาขอให้ช่วยสงสารก็เลยให้ไปทั้งที่ยังติดหนี้เก่าอีก 700,000 บาทนะก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงให้ไปไม่มีหลักฐานใดๆมาค้ำประกันอาจจะเป็นเพราะว่าผมก็รู้จักกับสามีของลูกหนี้นี่แหละหลังจากรู้ว่าหายตัวไปติดต่อไม่ได้โดยทางสามีของเขาเนี่ยก็ไม่รับรู้ก่อนจะมาทราบว่ามีคนตกเป็นเหยื่ออีกนับ10 รายก็เลยนัดมาแจ้งความไปที่พี่คนครับคุณพี่จำเนียนคุณพี่จำเนียนบอกต้องสูญเสียเงินเก็บทั้งชีวิตเนี่ย 90,000 บาทไปซึ่งก็มีการทำสัญญาเงินกู้และก็ถ่ายรูปตอนรับเงินไว้ด้วยเขามากู้เนี่ย3 ครั้งด้วยกันโดยครั้งสุดท้ายเนี่ยตนบอกไม่ให้แล้วนะเพราะของเก่าอ่ะลี่ยังไม่คืนพี่เลยแต่เขาก็เข้ามาหาด้วยความเศร้าร้องไห้ฟูมฟายเหมือนเดิมฮะบอกว่าแม่เนี่ยเกิดอุบัติเหตุคอหักตายต้องใช้เงินคุณพี่จำเนียนหลงเชื่อครับให้เงินยืมไปอีกเขาบอกเป็นก้อนสุดท้ายแล้วด้วย แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะไปร่วมงานศพคุณแม่นะลี่ก็บอกไม่เป็นไรกับพี่มันไกลค่ะจากนั้นลี่ก็หายตัวไปเลยครับคุณพี่จำเนียนบอกแสดงละครได้เก่งมากตีบทแตกน่าจะไปเป็นดาราคุณพี่จำเนียนเขาฝากบอกว่าอยากฝากถึงนางสาวประพิชยาหน่อยหรือลี่เนี่ยเอาเงินมาคืนป้าเถอะเพราะมันเป็นเงินเก็บมาทั้งชีวิตต้องมาหมดตัวตอนแก่สงสารป้าด้วยเวลาให้เนี่ยป้าก็ให้ง่ายๆพอสอบถามสามีของเขาเนี่ยเขาก็กลับบอกว่าโอ้โหไม่ทราบเรื่องเลยและรับผิดชอบไม่ไหวด้วยก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครและป้าเนี่ยก็เลยต้องมาแจ้งความเพื่อติดตามลี่กลับมาใช้หนี้โดยตนเนี่ยมีสัญญาเงินกู้และก็รูปถ่ายตอนที่ส่งมอบเงินไว้เป็นหลักฐานเช่นเดียวกับเจ้าหนี้รายอื่นๆนะเขาบอกว่าถูกยืมหลายครั้งเช่นกันก็มักจะใจอ่อนเพราะลี่เนี่ยมักจะใช้เหตุชวนให้สงสารจนต้องให้เงินไป นอกจากนี้เนี่ยยังมีร่วมอีกนับ10รายนะที่ยังไม่ได้มาแจ้งความเนี่ยที่ถูกลี่กู้ยืมเงินไปเช่นกันยอดอีกกว่า2ล้านบาทส่วนใหญ่เนี่ยที่ไม่ได้มาเพราะไม่มีหลักฐานเป็นการให้เพราะเห็นว่ามีร้านขายของชำมีหลักฐานที่อยู่ที่ชัดเจนและอาศัยอยู่ที่นี่มานานแล้วนอกจากนี้ยังมีเจ้าหนี้อีกหลายรายที่ถูกกู้หนี้ยืมสินไปเนี่ยโดยมียอดรวมกว่า2ล้านบาทแต่ไม่มีหลักฐานการกู้ยืมจึงได้แต่ทำใจแล้วก็ทำใจครับพยายามติดตามตัวกลับมาใช้หนี้ที่กู้ยืมไปมีมากมีน้อยก็ทยอยให้ได้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ลงบันทึกประจำวันไว้เพื่อจะดำเนินขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปพร้อมแนะนำให้หาทนายความฟ้องทางแพ่งควบคู่ไปด้วยประมาณนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้คนลำบากเยอะจะกู้หนี้ยืมสินอาจจะต้องมีหลักค้ำประกันหน่อยมีสัญญาเงินกู้หน่อยแต่ก็คือเข้าใจนะคุณพี่เจรศักดิ์เคสแรกอย่างเงี้ยโดนไป 900,000 กว่า คือเขาก็สงสารนะคนเราเนี่ยพอสงสารมันก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเขาก็คงผ่านช่วงเวลาที่มันไม่มีมาก่อนผ่านช่วงแย่ๆมาก่อนก็อาจจะสงสารให้ไปเช่นเจ้าหนี้หลายๆคนก็ขอให้ได้คืนไวๆนะครับลี่เอ้ยถ้าลี่ฟังอยู่ก็กลับมาใช้หนี้เขานะกลับมาติดต่อกลับมาคุยเขาไม่ได้ฆ่าไม่ได้แกล้งหรอกเขาแค่อยากรู้ว่าเงินของเขาจะได้คืนตอนไหนบ้างได้คืนเมื่อไหร่ประมาณนี้นะฮะลี่กลับมานะลี่นะ เผยนาทีตำรวจบุกรวบมือแทงหนุ่มขอลองของหนังเหนียวจนมุมคาเตียงครับในบ้านเมียจังหวัดชลบุรีไอ้เจ้าหนี้เนี่ยผู้ต้องหาก็ตาแข็งนะไม่ยอมเปิดปากแฉประวัติเนี่ยเพิ่งพ้นจากคุกได้2 เดือนจากกรณีนายอรรถพล ณ นครเนี่ยอายุ 44 ปีถูกไอ้เจ้าวิทูลอายุ 51 ปีเนี่ยซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันนะชักมีดแทงเสียชีวิตบริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่งในชุมชนตลาดคลองเตยเหตุเพราะอยากจะลองของพระที่แขวนเนี่ยเหนียวจริงหรือไม่เหตุเกิดเนี่ยเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมาล่าสุดวันนี้ครับ 9 พฤศจิกายนเนี่ยช่วงเวลาตี 2เนี่ยตำรวจเนี่ยนะครับชุดสืบสวนไม่ว่าจะเป็นสภ.พันทองสน.ท่าเรือเนี่ยเขาเข้าทำการจับกุมไอ้เจ้าวิทูลเนี่ยอายุ 51 ปี จับกุมขณะนอนหลับในบ้านของภรรยาเนี่ยแหละอยู่ที่ตำบลหนองตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีจากนั้นก็ทำการสอบสวนสอบถามชื่อแสดงหมายจับของศาลอาญากรุงเทพใต้ข้อหาเนี่ยฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะเมืองชุมชนโดยไม่ได้รับอนุญาตตามหมายจับของสน.ท่าเรือและก็นำตัวมาสอบสวนที่สภ.พันทองเนี่ยจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเจ้าวิทูลเนี่ยมีประวัตินะคดีแทงคนตายเช่นกันเมื่อปี 62 ถูกตัดสินเนี่ยจำคุกคุณ3 ปีเองและเพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อเดือนกันยาปี 65 ผ่านมาแค่2 เดือนและมาก่อเหตุอีกรอบในลักษณะเดียวกันผู้สื่อข่าวเนี่ยก็พยายามนะจะสอบถามไอ้เจ้าวิทูลว่าทำเพราะอะไรเป็นยังไงแต่เจ้าวิทูลเนี่ยไม่เปิดปากเล่าอะไรเลย ได้แต่เงียบตาแข็งเหม่อลอยไม่พูดอะไรสักคำด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พันทองเนี่ยก็ส่งตัวต่อให้สน.ท่าเรือเพื่อไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปท่านผู้ชมนะฮะคือผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงเห็นตามสื่อนะที่เสนอข่าวเรื่องนี้ คือมันดูแล้วมันก็น่าตกใจน่าตกใจจริงๆนะฮะคือมันคนร่วมงานกันนะแล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็พูดจาดีด้วยท่าทางนอบน้อมพูดคุยดีพูดจาดีก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยคือจริงๆศาลท่านน่าจะตัดสินประหารชีวิตนะอันนี้ไม่ได้ก้าวล่วงนะขออนุญาตจริงๆคือ ตัดสินเนี่ยคดีที่แล้วเนี่ยจำคุก3ปีฆ่าคนตายนะ แทงคนตาย3ปีเองเหรอรอบนี้เนี่ยเอาประหารเลยได้ไหมประหารแบบจริงๆเลยได้ไหม คือถ้าปล่อยออกมาอีกเนี่ยคนแบบนี้ก็ต้องใช้ชีวิตแบบนี้มันก็ออกมาทำแบบนี้อีก ด้วยความเคารพจริงๆนะฮะจริงๆคือเห็นแล้วมันตกใจอ่ะจำคุก3ปีอะไรกันเนี่ยประกันตัวเนี่ยฆ่าคนตายเอาสูงๆไว้ก่อนสูงไว้ก่อนเลยไม่ต้องลดให้มันอยู่ไปในคุกอ่ะเข้าใจว่าสิทธิประกันตัวเนี่ยมันเป็นของผู้ต้องหาทุกคนที่สามารถมีสิทธิ์ที่จะประกันตัวได้เอาล่ะเอาประมาณนี้แต่ขอให้ไอ้วิทูลเนี่ยอย่าออกมาอีกเลยประหารก็ประหารไปเลยจะติดคุกก็ให้ทุกข์ทรมานอยู่ในคุกไปไม่ใช่จะให้มันไปนั่งกินนั่งนอนคืออย่างนี้เนี่ย คนอย่างนี้มันมีคุกเป็นบ้านขออนุญาตนะใช้คำนี้นะฮะต้องกราบขอโทษทุกท่านคนอย่างนี้มันมีคุกเป็นบ้านมันอยู่คุกจนชินมันไม่อยากอยู่ข้างนอกหรอกจริงๆเอาให้มันไปอยู่ในนรกก็ได้คนอย่างนี้เนี่ย เมื่อวานนี้ครับวันที่8พฤศจิกายนก็ตรงกับวันลอยกระทงแล้วก็ตรงกับปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์หรือจันทรุปราคาเต็มดวงอีกด้วยแน่นอนครับก็โซเชียลเนี่ยก็แห่แชร์ความเชื่อทางสายมูก็จะมีศาสตร์ต่างๆเขาก็บอกว่าเนี่ยนะปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันเป็นฤกษ์อันตรายอาถรรพ์แรงคืนลอยกระทงเนี่ยใครออกไปรับแสงจันทร์เวลานี้อาจจะทำให้คุณดวงตกวาสนาดิ่งความโชคดีหายความโชคร้ายจะมาเยือนได้รับการเตือนจากอาจารย์ทั้งศาสตร์ไทยศาสตร์จีนพูดตรงกันคือจันทรุปราคาเนี่ยที่เกิดในคืนพระจันทร์เต็มดวงนี่แรงมากแรงที่สุดในบรรดาคืนจันทคราสทั้งหมดล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะพระพยอมเนี่ยท่านก็ได้ออกมาเตือนแหละท่านบอกว่าอย่างนี้ปรากฏการณ์ในโลกนี้เนี่ยไม่ได้เบรกล้างคนให้หยุดทำอย่างนั้นหยุดทำอย่างนี้อันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้ถ้าเกิดราหูอมจันทร์และป่วยออกจากบ้านไม่ได้เนี่ยจะให้ทำยังไงจะให้ยกหมอมาจากโรงพยาบาลเหรอมันก็ไม่ใช่ยังไงก็ต้องเอาผู้ป่วยออกไปการที่ไปเชื่อว่าดวงดาวโคจรมาแล้วเราจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เนี่ยหัดฟังคำสอนดีๆของหลวงพ่อพุทธทาสซะบ้างท่านเขียนกรไว้ว่าเราดีๆกว่าดวงดีเพราะดีมีที่เราดีกว่าดีที่ดวงขยันทำดีทั้งปวงให้หน่วงดีทั้งปวงทำให้ดวงเราดีโชคจะร้ายไม่ได้ตลอดปีเพราะเรามีดีเป็นดวงเพราะฉะนั้นใครเชื่อว่าดวงดาวมาแล้วจะเป็นอย่างนั้นมาแล้วจะเป็นอย่างนี้อยากให้เชื่อให้ถูกหลักศาสนา เชื่อกรรมเชื่อความเพียรด้วยการโคจรจันทคาตเกิดขึ้นเนี่ยคนติดเหล้าติดยาก็ยังติดเหมือนเดิมไหมถ้าหากไม่มีคนจะเป็นยังไงคนไม่ติดก็คือไม่ติดอย่าเอาเรื่องดวงดาวมาเชื่อยึดติดแบบโง่ๆทำให้ชีวิตเราเนี่ยโดนล่ามโซ่เพราะเชื่อถือแบบงมงายทำอะไรไม่ได้ทั้งที่เป็นวันที่สามารถทำอะไรก็ได้ถ้าเราทำกรรมดีทำถูกต้องทำดีทำวันนี้ให้ดีทุกวันพรุ่งนี้ก็จะได้ดีที่ได้ดีทุกวันนี้ก็เพราะเราเคยทำดีลอยกระทงไม่ออกจากบ้านตอนหัวค่ำจะให้ออกไปตอนไหนอยากให้อยู่กับความเชื่อเชื่อกฎแห่งกรรมและคุณงามความดีจะทำให้เราอยู่เหนือดวงดาวทั้งปวงอันนี้คือคำพูดของพระอาจารย์พยอมหรือพระพยอมนั่นแหละท่านผู้ชมนะฮะ คือเมื่อวานนี้เนี่ยถามก่อนว่ามีใครไม่ออกจากบ้านมั่งแล้วมีใครออกจากบ้านมั่ง ส่วนตัวนะด้วยความเคารพจริงๆทุกท่านเคารพสิทธิ์และเสียงความเห็นทุกความเห็นแต่ส่วนตัวผมคิดว่าคนเราอะครับ มันไม่มีใครแย่ไปตลอดหรอกและมันก็ไม่มีใครดีตลอดเพราะฉะนั้นมันก็จะมาแบบนี้ชีวิตมันก็จะมีขึ้นมีลงเรื่องปกติมันอยู่ที่เราเนี่ยเวลาเรามีความสุขเนี่ยเราก็ตักตวงความสุขให้เต็มที่พอเวลาเรามีความทุกข์เราก็จงมีสติแล้วอยู่กับมันผมว่าจันทรุปราคาเนี่ยเขาก็เป็นราหูใช่ไหมถ้าเป็นราหูเนี่ยเป็นเทพเป็นพระเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เรากราบไหว้กันน่ะท่านก็ต้องให้แต่เรื่องดีๆ ไม่มีหรอกฮะ พระเทพจะมาทำร้ายคนเขาก็รู้อยู่ว่าบาปกรรมเป็นยังไงแล้วยิ่งเป็นเทพเป็นพระอะไรเนี่ยท่านก็ต้องอยู่รู้เวรรู้กรรมแล้วท่านจะมาทำทำไมอ่ะบาปกรรมท่านสู้สร้างบุญสร้างกุศลไม่ดีกว่าหรอถูกต้องไหมไม่รู้นะอันนี้คือความคิดของผมส่วนท่านผู้ชมเนี่ยจะคิดเห็นว่าอย่างไรกับเรื่องนี้ก็ลองแสดงความคิดเห็นกันดูครับประมาณนี้ฮะขอบคุณครับ
ประเด็น ล่าสุดนี่ มัน ควรจะต้องดำเนินการแล้ว เพราะว่าผมก็ได้ฟังคลิป ที่วันนี้นะเขา ครับเดวิดแดงเขาไลฟ์สด และก็พูดถึงผมรู้สึกจะตั้งใจสื่อสารตรงกับผมมั้ง เรื่องอื่นนะไม่ค่อยจะมีสาระประเด็นแต่รู้สึกกับผมนี่ วันนี้เยอะหน่อยนะ ก็ดีไงคือแสดงตัวตนซะ จบกันไปถูกไหมต่างฝ่ายเมื่อต้องการจะ ลืมอดีตผมอยากลืมอยู่แล้ว <laughs> นะ อดีตนะวันนี้เมื่อไม่รู้จัก อะไรก็ทำได้เต็มที่ เขาพูดถึงชื่อผม นะ ชัดเจน แล้วก็สรรพนามที่เรียกเนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้วไง หรืออันนี้อาจจะเป็นอาการที่เมื่อวานทราบว่าไปพบหมอนะ ไม่รู้กินยาผิดซองหรือเปล่า <laughs> ก็พูดถึงผม ชื่อผมฮะแล้วก็เรียกผมไอ้เนี่ยตั้งแต่ รู้จักเจอเขามา ในธุรกิจของเขาอะว่าพูดเขาจะ พาดพิงผมบอกว่าผมมาแอบตีสนิทอะไรเขาไอ้อย่างเขาผมต้องไปตีสนิทมีแต่เขาเนี่ยจะมาตีสนิทกับผมตั้งแต่ผมเป็นสารวัตรเป็นนายตำรวจครั้งนั้นน่ะที่วิกอ่ะใช่ไหมแล้วเขาไม่รู้จักผมก็ไม่เป็นไรเพราะว่าวันนั้นชั่วโมงนั้นเขา เริ่มธุรกิจเขาดี เริ่มมีตังค์แล้วผมเป็นนายตำรวจเป็นสารวัตรเขาก็เกรงๆอยู่ ก็ทักทายเจอกันอย่างที่บอกอ่ะเขาจะไม่คุยกับใครหรอกเขาคุยกับเงินอย่างเดียวก็ สวัสดีครับนะสารวัตรแล้วก็รีบไปผมยาวๆตอนนั้นนะถ้าใครบีซีนเก่าเขาอ่ะเขาจะผมยาวแล้วก็แบบนั้นอ่ะแล้วก็เอาเงินกลับไปเก็บ ส่วนผมเนี่ยลูกน้องเขาดูแลผมมาไปถามลูกน้องเขาที่อยู่ทุกคนแล้วกันที่ยังอยู่นี้ วันนี้ก็ไปถามแล้วกันในธุรกิจ เดิมของเขาแต่คนที่ทำงานเนี่ยเขายังอยู่ในธุรกิจนี้อยู่หรือลูกน้องเขาคนที่เคย ดูแลอย่างดีกับผมนะชื่อออสผมเมื่อกี้ก็เมนชั่นไปถ้าเขายังจำลูกน้องเขาคนนี้ได้ลูกน้องเขาคนนี้ก็เป็น ออสที่ชื่อสุภชัยอ่ะลูกน้องเขาคนนี้เขาต้องถ้าเขาบอกจำไม่ได้อันนี้คุณก็จบไปเลยในธุรกิจนี้เพราะออสเนี่ยเป็นคนทำให้เขาดูแลกิจการเขาจนเขามีขึ้นมานะแต่เขาบอกไม่มีคนนี้ ไม่รู้จักคนนี้แต่ ผมเป็นคนนี้แหละที่เขาดูแล ผมอันนั้นไม่เป็นไรนะวันนี้เขาบอกว่าเราไม่เคยรู้จักกันแล้ว ผมเต็มใจนะกับคำพูดนี้แล้วรู้สึก ดีใจด้วย ส่วน ที่ สนุกกับผมต้องสนุกในกรอบของกฎหมาย ถ้าสนุก <laughs> เล่นกันคุณเล่นกันได้คุณไปเล่นกันเองดูกันเองแต่นี่คุณเล่นแล้วออกมาเผยแพร่ในพื้นที่สาธารณะสำหรับพวกท่านไม่ต้องกังวลนะผมไม่ได้ติดใจใครนำไปเผยแพร่ได้เลยนะเพราะมันเป็นภาพจริง เสียงจริง กับผมกับเขาอันนี้ผมก็ต้องดำเนินการไอ้ประเด็นที่จะมาเนี่ยมันก็คือจะมาติดตาม เรื่องคดีที่ผับโรงแรมเดวิด ผมได้ทำสื่อมาแล้วถึงผู้กำกับ สน.ทองหล่อกำหนดประเด็น5ประเด็นหลักให้เขาดำเนินการ ถ้าให้เขาทำสำนวนคดีแบบ มึนๆมั่วๆไปอย่างนี้อะไรก็ไม่รู้เรื่องวันนี้ก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างนี้ไม่ได้นะแล้วนอกจากนี้ในส่วนของการเร่งรัดผมได้ทำหนังสือถึงผู้บังคับบัญชาเขา ซึ่ง รับผิดชอบโดยตรงด้วยทั้ง รองผบ.ตร.ที่ชื่อสุรเชษฐ์รองผบ.ตร.ที่ชื่อ ต่อศักดิ์วันนี้ก็ได้ไปยื่นให้ทั้งสองคนเขาด้วยแล้ว ส่วนที่นี่ก็เป็นประเด็นรายละเอียดในคดีซึ่งหากยังไม่ดำเนินการให้ผมก็ถือว่าเป็นเรื่องของการละเลยละเว้นแล้วผมก็ต้อง คิดบ้างได้ไหมว่า คดีนี้เนื่องจาก ผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยมันก็มีอิทธิพลทางการเงินในพื้นที่ ทำให้เป็นเหตุทางเจ้าหน้าที่นี้ ไม่ ทำการสอบสวนคดีนี้อย่างเป็นธรรม นะ ผมก็ต้องตั้งข้อสงสัยคารหานี้ไว้ก่อน เพราะนั้นเมื่อผมยื่นหนังสือนี้แล้วเนี่ยหลังจากวันนี้ ผมจะตามทุกระยะเลยผมจะตามถี่เลย เพราะให้เวลามา หลายวันเนี่ย ปรากฏก็ ไม่มีอะไรเลยมีแต่ให้ฝั่งที่ผมไปร้องทุกข์กล่าวโทษเขาเนี่ย พูดเอาพูดเอาพูดอย่างเดียวไอ้ผมก็อยากจะหยุดและปล่อยให้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนเรื่องของผู้รับผิดชอบกฎหมายบ้านเมืองแต่ปรากฏว่าเมื่อไม่ทำผมก็ เร่งรัดได้เนี่ย ครับ
จะมีการสอบ
ห้าประเด็นมีอะไรบ้างคะเปิดเผยได้ไหม
ก็คือประเด็นแรกเนี่ยอย่างในกรณีของคือจะต้องมีการเรียกตัวและผู้ที่ปรากฏภาพในคลิปเนี่ยนะต้องมีการเรียกตัว หรือในเรื่องของคือมันจะต้องมีวิชาชีพที่ผมพูดถูกไหมจะต้องมีคุณจะต้องเรียกสอบและ อย่างเกี่ยวข้องโดยตรงเนี่ย เจ้าพนักงานปปส.คุณต้องสอบเขาแล้วนะหรือ ผู้เชี่ยวชาญแพทย์ผู้ชำนาญเกี่ยวกับ คดียาเสพติด กระทั่งไปเรื่องของ ขณะนี้ แน่ๆคือพนักงานรปภ.หรือกาด ในสถานที่ของ ที่เกิดเหตุเนี่ยคุณเรียกมาสอบหรือยังและในกาดเนี่ยเขาอยู่ในที่เกิดเหตุ ตลอดเวลา ตั้งแต่เริ่มเปิดสถานบริการจนกระทั่งปิดสถานบริการเนี่ยเขาไม่พบเห็นแบบที่คนของผมเนี่ยส่งเข้าไปพบเห็นบ้างเลยเหรอและความผิดปกติในการทำหน้าที่ คุณเห็นผู้ชายผู้หญิงเข้าห้องน้ำไปหรือผู้หญิงเข้าห้องน้ำผู้ชายไปกันหลายคน ถ้าคุณไม่มีไปพูดไปถามหรือ ไปห้ามปราม หมายความว่าไงอย่างเงี้ยนะหรือกระทั่งในส่วนอีกก็คือ ในเรื่องของกล้องวงจรปิดไง ผมเน้นไง ทุกคดีป่านนี้นะคุณไปไล่กล้อง <laughs> แล้วณวันนี้ ทำอะไรยัง แล้วกล้องนี่มันจะเห็นมันเห็นตั้งแต่ เปิดร้านจนกระทั่งปิดร้านใครมาที่ ร้านฮะใครกลับออกไปอย่างนี้ คุณทำหรือยังอ่ะ วันนี้ก็ยัง มึนๆกันอีกเมื่อทำงานไม่เป็นนะผมก็สอนให้ แล้วว่าควรทำ
เรื่องนี้เนี่ยท่านผู้ชมนะฮะก็เป็นเรื่องของน้องมาวินและอาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะเล่ากันในโลกออนไลน์ คุณแม่เนี่ยบอกว่าแม่ขอลาแล้วนะลูกลอยกระทงร่วมกันครั้งสุดท้ายยุติการค้นหาร่างน้องมาวินแล้วหลังน้องเนี่ยจมหายในอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์นาน15วัน เรื่องราวของน้องมาวินเนี่ยน้องอายุ18ครับก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละน้องเนี่ยพลัดตกเจ็ตสกีครับในอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ช่วงเวลาประมาณสักบ่าย 3 โมงของวันที่ 24 ตุลาคมล่วงเลยมาถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนเนี่ยนับเวลารวมๆเนี่ยประมาณ 15 วันเจ้าหน้าที่มูลนิธิต่างๆเนี่ยจากหลายจังหวัดเนี่ยก็รวมถึงหน่วยงานภาครัฐเนี่ยก็ระดมทีมกันค้นหานะไม่ว่าจะเป็นทางผิวน้ำก็คือการนั่งเรือไปเนี่ยดูตามซอกตามหลืบต่างๆก็ไม่เจอหรือแม้กระทั่งการค้นหาใต้ท้องน้ำโดยใช้โดรนเนี่ยดำลงไปข้างล่างเนี่ยก็ไม่เจอหรือจะเป็นการใช้โดรนทางอากาศบินดูเนี่ย ก็ไม่เจอไร้วี่แววจวบจนกระทั่งเมื่อวานนี้เนี่ยวันที่ 8 พฤศจิกายนเนี่ยก็มีคุณแม่เก๋พร้อมญาติๆก็ร่วมกันทำกระทงแหละแล้วก็นำภาพของน้องมาวินเนี่ยใส่ในกระทงไปซึ่งการลอยกระทงครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันเป็นวันสุดท้ายก่อนที่จะยุติค้นหาร่างน้องมาวินหลังจากน้องหายไปนาน 15 วันและก็ยังค้นหาไม่พบด้านเพจ Facebook ของคุณชัดชัยกิติชัยก็ระบุว่าการค้นหาร่างน้องมาวินเนี่ยก็ยุติลงแล้วนะส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่มีการสนับสนุนจากใครนะครับทีมใครทีมมันดูแลกันเองทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆค่าที่พักค่าน้ำมันเรือค่าอาหารส่วนทีมผมเนี่ยก็หมดไปประมาณสัก120,000กับภารกิจนี้และขอบคุณเรือก๋วยเตี๋ยวขนาดใหญ่ที่กู้ภัยเนี่ยเรียกเข้ามาที่แพวันแรกเนี่ยทานไปร่วม100 ชามนะไม่เก็บเงินเลยครั้งต่อไปเนี่ยเขาเก็บแค่ครึ่งราคาเขาเห็นการทำงานของกู้ภัยเลยขอร่วมทำบุญด้วยครับนี่ก็คือเรื่องราวของน้องมาวิน 15 วันแล้วก็ไม่เจอท่านผู้ชมนะฮะก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องมาวินครับขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่แล้วก็ญาติๆแล้วก็แฟนด้วยของน้องมาวินเนี่ยแหละขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งแล้วก็อีกเรื่องนึงขอชื่นชมเจ้าหน้าที่อาสาเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่ภาครัฐ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่คุณไปช่วยลงแรงในการค้นหาหรือแม้กระทั่งลงแรงทุนอย่างพี่คนนี้เนี่ยที่บอกว่าเสียไป120,000เนี่ยในภารกิจครั้งนี้เนี่ยขอชื่นชมด้วยใจครับแล้วก็ฝากถึงพี่ๆที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับแพที่เขื่อนศรีนครินทร์คืออาจจะต้องสอดส่องมากกว่านี้หน่อยอาจจะต้องเตรียมเรื่องของชุดชูชีพให้มันเยอะ ที่จะเพียงพอต่อนักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวแล้วก็ต้องกำชับเป็นหนักเป็นหนาเลยว่าจะลงน้ำใช่ไหมจะเล่นเกี่ยวกับน้ำใช่ไหมใส่ด้วยครับต้องใส่ไม่ใส่ไม่ให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องเพิ่มกฎตรงนี้มาเยอะๆหน่อยเพราะอย่างน้อยมันก็ใส่ safety ดีกว่าไม่ safety ไม่ว่าเขาจะเมาแค่ไหนเนี่ยก็ต้องใส่เพื่อนๆที่ไปด้วยก็ต้องช่วยกันดูแลด้วยเรื่องของ safety การใส่ชุดชูชีพเนี่ยก็ต้องช่วยกันใส่ช่วยกันดูช่วยกันเป็นหูเป็นตาซึ่งกันและกัน ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยที่จะไปเที่ยวเกี่ยวกับน้ำปลอดภัยทุกท่านประมาณนี้ฮะขอบคุณครับ ไปดูเรื่องของยาเสพติดหน่อยครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจังหวัดนครนายกเนี่ยสภ.บ้านนาเนี่ยเขาไปจับกุมผู้ต้องหาคนหนึ่งของกลางไม่น้อยเลยนะคุณนะแสนกว่าเม็ดนะโดยคนร้ายเนี่ยได้เอาใส่ถุงไว้แล้วซุกไว้ที่สวนหลังบ้านด้านคุณแม่มาทราบเรื่องเนี่ยก็ออกมาปกป้องลูกชายบอกว่ายาบ้านี้เนี่ยไม่ใช่ของลูกตนเองนะแต่สุดท้ายเนี่ยผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพว่าเพื่อนเนี่ยเอามาฝากไว้ให้ตัวเองขายโดยเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับวันที่8พฤศจิกายนช่วงค่ำๆที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านนาเนี่ยเขาได้รับแจ้งจากสายลับก่อนหน้านี้และจากการสืบทราบมาว่าไอ้เจ้าบ้านหลังนี้เนี่ยไม่มีเลขที่อยู่ที่หมู่ที่5ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเนี่ยมีการลักลอบจำหน่ายยาบ้าและก็มีการเสพยาด้วยก็ทำการขออนุมัติหมายศาลเนี่ยเพื่อเข้าทำการตรวจค้นก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้1คนชื่อนายธีรศักดิ์อายุ34ปีพบถุงยาด้วยครับนะฮะเขาบอกสีเหลืองขนาดใหญ่เลยซุกเอาไว้บริเวณสวนหลังบ้าน แกะถุงดูเท่านั้นแหละครับก็พบยาบ้าเป็นมัดจำนวนหลายสิบมัดด้วยกัน ซึ่งระหว่างการควบคุมตัวผู้ต้องหานายธีรศักดิ์เนี่ยมาตรงชี้จุดที่พบยาเนี่ยแหละครับด้านสวนหลังบ้านเนี่ยด้านผู้เป็นแม่เนี่ยทราบเรื่องก็ออกมาปกป้องลูกชายว่าไอยาที่คุณพบเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ของลูกชายฉันก็ได้นะอาจจะมีคนเอามายัดลูกชายตนก็ได้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกผมมีทั้งสายลับผมมีทั้งการสืบทราบผมมีทั้งข้อมูลต่างๆเอาละไม่เป็นไรเพื่อความเป็นธรรมจะสอบสวนลูกคุณแม่อีกทีนึงก็พูดคุยกันสอบถามสุดท้ายเนี่ยผู้ต้องหานายธีรศักดิ์เนี่ยยอมรับสารภาพเองว่ายาที่พบดังกล่าวเนี่ยตนเองเนี่ยแหละครับเป็นคนเอามาซุกเอาไว้เองโดยมีเพื่อนชื่อนายเดะเนี่ยมาฝากเอาไว้ให้ตัวเองขายซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยตนก็จะขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเอายาไปส่งให้ลูกค้าตามจำนวนที่สั่งซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยนายธีรศักดิ์ก็ทำมานานแล้วจนชาวบ้านเขาเอือมระอาจึงได้แจ้งข้อมูลต่างๆเนี่ยที่นายธีรศักดิ์ได้ไปขายตรงนั้นขายตรงนี้เอาไปแจ้งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจจนสามารถจับกุมตัวได้ของกลางเนี่ยไม่ใช่น้อยนะฮะ 17,900 กับ 5 เม็ดจากนั้นก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนการแจ้งข้อหาก็จำหน่ายยาบ้าและครอบครองยาบ้าเพื่อจำหน่ายก่อนขยายผลไปสู่ผู้ร่วมขบวนการแน่นอนครับทำคนเดียวไม่ได้แน่นอนเรื่องอย่างนี้เนี่ยก็อยากฝากบอกเอาไว้ข่าวนี้เนี่ยมันเป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่คิดว่าเงินเนี่ยมันหายากเข้าใจนะแต่คุณอย่าใช้วิธีการยากๆในการหาเงินคุณขายยาก็ไม่ได้เท่าไหร่แล้วครับกำไรอะไอตัวใหญ่ๆอะได้แต่ไอเราเนี่ยไปเดินให้เขาไปอะไรให้เขาสุดท้ายโดนจับไม่คุ้มเลยเมื่อวานนี้เนี่ยคุณจะได้ไปลอยกระทงกับแฟนไปลอยกระทงกับคุณแม่สมมุตินะเหตุการณ์เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยสุดท้ายไม่ได้ไปลอยแม่ก็ไม่ได้ไปลอยเพราะว่าต้องไปเฝ้าที่โรงพักก็ต้องซื้อของไปเยี่ยมสุดท้ายชีวิตพังหมดเลยเพราะฉะนั้นก็อยากฝากไว้ด้วยว่าเรารู้อยู่แล้วว่ายาเสพติดไม่ดีแล้วรู้อยู่แล้วว่าถ้าทำไปปุ๊บเสพไปปุ๊บขายไปปุ๊บจุดสุดท้ายที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไร The End คืออะไรแน่นอนฮะมันไม่ได้ประสบความสำเร็จโดนจับครับอยู่ในคุกเพราะฉะนั้นเรารู้จุดจบมันอยู่แล้วอย่าไปทำเลยดีที่สุดครับประมาณนี้ฮะขอบคุณครับ